สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะอันเพิ่งเลิกงานจ้ะเลิกงานแล้วก็เข้าไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ออกมาเลยมื้อนี้เลิกเร็วนะจังหน่อยจ้ะสิพาเขามาเบิ่งอันร้านขายดอกไม้จ้ะสิพามาเบิ่งอันมาหาซื้อดอกไม้ไปจัดอันตกแต่งในบ้านจ้ะอยากโซ่อันพ่อแม่พี่น้องในบ้านนั่นแหละจ้ะก็เลยสิมาหาเบิ่งดอกไม้นะจ้ะเนาะไปไปจ้ะจ้ะสิพาไปเบิ่งดอกไม้ข้างในพูน จ้ะงามๆจ้ะไปไปจ้ะ มาจ้ะสายเบิ่งดอกไม้เนาะ เบิ่งแหน่จ้ะ มาซื้ออยู่ร้านมันน่ะถูกกว่าแต่ว่าซื้ออั่นอยู่ร้านคันอยู่ร้านนี่บ่ค่อยถูกดอกจ้ะ แต่ว่าอยู่ออหูน่ะสิถูกกว่ามันก็คือว่าล่ะเนาะจ้ะเนาะมันต้องขับรถขับเรือไปอีกเนาะเบิ่งแหน่จ้ะจะใส่เบิ่งดอกไม้ อันนี้ดอกกุหลาบเด้อจ้ะเด้อ ต้นหนึงก็ตดตกตก <laughs> อันสี ขาวๆนั่น จากราคาสามร้อย สองร้อยเก้าสิบเก้าเหลืออยู่แปดสิบคนจ้ะ มันก็เหี่ยวกันหยังแล้วเนาะ ดอกอันนี้ละจ้ะจอยมากมาก ตั้งสองร้อยยี่สิบห้าคนแพง <laughs> ตรงนี้จ้ะ แต่ดอกงามๆอันนี้มันต้องมีเห็นสีม่วง สีเหลือง หลายอย่างอยู่จ้ะ เลิกงานแล้วก็เลยมาโหลดประเด็บส่วนไผมาดอกจ้ะ แดดมันดี หลังจากอากาศหนาวมาสองสามมื้อแล้วจ้ะเนาะ มึงจ้ะ อันนี้ก็พวกดินจ้ะ เนาะ จังสี่ก็ได้ขายพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้ถือกอยู่จ้ะ อันนี้จักใส่สิไปลงหมองใดดอก มาเบิ่งต้นนั้น บักสมจ้ะ ต้นบักนาวบักสม ต้นใหญ่ๆจ้ะ นะ ใหญ่ๆงามดีจ้ะ จ้าบ่ค่อยมักกินดอกจ้ะ มันงามอยู่พุ่น ตัวใหญ่ๆหน่วยสับหลาบอยู่ข้างในพุ่น จะมากินแต่บักนาว รักเดียวใจเดียวคือบักนาวจ้ะมันนาวนะจ๊ะ อันนี้จ้ะงามอยู่ พุ่นนะ ว่าอึด แต่แนวสีน ซื้อนะจ๊ะเนาะ งามหลายคัก สาบหลาบอยู่ จักว่าซื้ออีหยังแน่ดอกจ้ะจ้ะก็บ่รู้จักดอก จะขับจะก็พามาเบิ่งไปซั่นล่ะจ้ะ มันงามไหมจ้ะ <laughs> กุหลาบรู้จักอย่างหนึ่งก็คือกุหลาบล่ะจ้ะ อึดแต่แนว สีสัน อันนี้ก็ปานดอกดาวเรืองนะจ๊ะเนาะแต่ว่าบ่แม่นดาวเรืองนะจ๊ะเด้อ คล้ายๆกับเบญจมาศพุ่น จักว่าสีหยังแต่สีหยังเนี่ยฮิ งามก็งาม ผู้เฒ่าเขาเจ้ามาหาซื้อดอกไม้ไปตกแต่งสวนเขาเจ้า คือจังแม่ย่าจอยนั่นล่ะจ้ะเบิ่งแหน่จ้ะ งามบ่ นี่แต่อันงามๆ สีสันเพิ่นน่ะ สีเหลืองปานดาวเรืองจ้ะเบิ่งทางพี่ อันนี้ก็งามจ้ะ สีชมพูสีขาว นะ เดี๋ยวนั้นโอกาสหน้าสิพาไปออฮูสจ้ะ ออฮูสเอ่อดอกไม้มันหลายคัก กว้างใหญ่จ้ะ คุณ ทางคุณก็เป็นล็อกไผล็อกมันอยู่เป็นแปลงนี่จ้ะ อันนี้ก็งามๆเลยนี่ บางปีที่แล้วจะซื้อไปใส่อันน้ำตกอันอยู่บ้านเก่าจอยจ้ะ แต่ว่าปีนี้บ่มีน้ำตกแล้วค่ะบ้านขายไปแล้ว เบิ่งแหน่จ้ะ งามแท้เด้นี่ เอาไว้ใส่อันเอาใส่น้ำมันขอบอัน บ่อปลาจ้ะ อันตรงน้ำตกกันเนาะ พุ่นน่ะงามงามอุ้ยคันแขว ก็แม่นคือจังอยู่บ้านเก่าว่าติ เดี๋ยวเลิกงานยามใดจอยมาขนเอาแต่อยู่นี่ล่ะจ้ะมันใกล้ มึงแหน่ งามบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง สะอ่อนคัก จอยน่ะมัก ผักมักดอกไม้ สารพัด พุ่นนะจ้ะทางบนก็คือกันพุ่น อันต้นอันใหญ่ๆกลมๆนั่นจะว่าสิซื้อไปใส่ในสวนอยู่หน้าบ้านอยู่จ้ะ ให้ใจเย็นๆกัน ช่วงนี้มันเลาะมาเบิ่งไว้ก่อนจ้ะเบิ่งแน่น อันนี้อัน คล้ายๆกับมันต้นผักเสียนนั่นบันทางบ้านเฮาแม่จ้ะบ่แม่นผักเสียนกินนะจ้ะเด้อผักเสียนดอกไม้เห็นไหมจ้ะ เบิ่งแน่น่ะ มันเป็นผักเสียนดอกไม้เด้อจ้ะเด้อ แต่ว่ามันคือผักเสียนบ้านเฮาจ้ะก็เลยเอิ้นว่าผักเสียนผักเสียนดอกไม้ อืมพุ่นน่ะ งามบ่จ้ะ สารพัดสารเพนั่นหน้าดอกไม้ อุ้ย นี่ล่ะยามเข้าหน้าร้อนดอกไม้บ่อึดแต่ดอกไม้จ้ะ หลายคักหลายแน่ อันมื้อนี้จอยมาเบิ่งอันจอยว่าสิมาซื้อเอาอัน พวกอันเบี้ยผักกาดไปปลูกจ้า มันสิมีบ่ล่ะ แต่ว่าจอยสิมาเอาสะระแหน่ที่นี่ล่ะเบิ่งนี่สะระแหน่จ้ะ นี่จ้ะสะระแหน่ ตอนแรกว่าสิไปเอาอยู่บ้านหลังเก่านั่นจ้ะ บ่ได้ไปเอาแล้วล่ะคร้านไปขุดเอา สิมาเอาอยู่นี่ล่ะซื้อเอาอยู่นี่ล่ะไปปลูก บ่แพงดอก อันนี้ก็เป็นอันโหระพาของอันฝรั่งจ้ะ นี่เด้อันมื้อนั้นที่จอยไปซิมอยู่บ้านเพื่อนสาวนั่นเด้จ้ะ นี่ล่ะจ้ะ มื้อที่ไปงานวันเกิดเขาเจ้าไปซิม อันเสาร์นี่ล่ะจอยสิเข้าไปเอานำเพื่อนสาวอยู่เขาเจ้าสิขุดให้จ้ะ เพิ่นบอกว่าเธอห้ามไปซื้อเด้อว่าซั่นโอ้ยฉันบ่ซื้อดอกก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ มันสิมาเอาบ้านเธอล่ะจั่งฟรีซั่นดอก อืม พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เขาเจ้ามาหาซื้อดอกไม้ นี่จ้ะอันกอใหญ่ๆนี่จอยอยากได้แพงเติบอยู่เลยนี่ หืม มันตกกัน เบิ่งกันนะมันเท่าไหร่ราคา มันโซ่ราคาเว้ย ตกเป็นพันพุ่นละจ้ะกอใหญ่ๆนี่ อืม เบิ่งแหน่จ้ะโปะแปะ แซ่บๆตัวนี้จ้ะเด้อ สิไปถามไอ้ทิศอยู่ว่าเลาสิให้ปลูกบ่ แล้วแฮ่งบ่อยากได้หยังอยู่ ข้างในพุ่นก็ต้นบักนาว บ่ฮู้ว่ามีต้นบักกูดบ่แนมไปคือบ่มีดอกจ้ะ ต้นบักกูด มันก็สิมีอยู่หั่นแหละ แต่ว่าบ่ได้เอามันลง นี่จ้ะ ก็พวกอันยอแบอิหยังล่ะยอแบสตรอเบอรี่ ฮะจอยก็ได้สตรอเบอรี่จ้ะซื้อไปปลูก กระจอกกระแจกเนาะ มึงเบิ่งจ้ะสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในแต่ว่าข้างในมันมี มีหลายอย่างอยู่จ้ะ พวกตกแต่งกะลอกจอกแจ๊กคือกันล่ะจ้ะ มึงจะสิพาย่างมาเบิ่งสวนทางพี่ จักสิเบิ่งทางใดเนี่ย สับลาบอยู่ หุ้ยคันแขว เบิ่งแหน่จ้ะ งามบ่ เห็นบ่แม่นอันคาโมไม้เด้อจ้ะมันเป็นดอกไม้เด้ออันนี้ <laughs> เบิ่งให้ดีๆเด้อจ้ะ ดอกไม้แถวนี้ เห็นนะ งามบ่จ้ะ ก็ละกระถางละร้อย อันนี้ก็ปานคุณนายตื่นสายนะจ๊ะน้อยๆซะละ แต่ว่าดอกล้วนน่ะงามๆเด้ พุ่นน่ะ งามคักอยู่จ้ะ อุ้ย แดดไหม้หัวล้าน สิพามาเบิ่งสวนทั้งเพแต่ย่างลบไปลบมาอยู่นี่ล่ะ บ่ได้ขั้นให้เขาไปจักเทื่อหรอกแน่นข้างในน่ะ มึงดาวเรื่องจ้ะ ช่วงนี้กระถางละยี่สิบอีกจักหน่อยนี่กัน ถาดหนึ่งกับแปดสิบจ้ะ พุ่นนะ กระดอกงามๆ คันแม่นบ้านเก่าจอยในตีเต็มไปด้วยดอกไม้แล้วเดี๋ยวนี้ อันนี้อันนี้ก็งามจ้ะ พุ่นดอกพุ่น เนาะจ้าเนาะ พวกนี้ก็เป็นเครื่องครัวจ้ะ เครื่องครัวของฝรั่ง มีหอดผักซี่ได้จ้ะได้เบิ่งในผักซี่ อันนี้ก็คืออัน นี่จ้ะผักแพรวเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ผักแพรวนะจ้ะ มันจะสิยกให้เบิ่ง จะจะไปปลูกอยู่ ผักแพรวเด้อจ้ะเด้อ งามขนาด เอาไปจักสองกอผักแพรวมานี่ งาม ผักแพรวสองอู้ยเบิ่งปีจ้าพี่มีแต่ผักแพรวเลยนี่ เบิ่งแน่นี่เห็นบ่นี่ เป็นปลาอยู่บัดนี้เฮ้ย กินเข้าไปไปหาสอนกุ้งมาก่อยใส่ผักแพรวบัดนี้ หืแต่สะอ่อน เนาะแต่เนาะ อุ้ย งั้นพวกเจ้าสอนผักแพรวก้มน้ำจ่อยบ่นี่พุ่นน่ะ ผักแพรวผักแพรวใส่ซุปนมใหม่ อึดแต่แนวสิเอาอุ้ย ผู้ใดสิเป็น บ้าหอบฟางมาหอบใส่จอยเพื่อนสาวก็บ่ได้โทรไปเอิ้นเขา เนาะจ้ะเนาะเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งรอบๆมามาจะสิพาเขาไปเบิ่งข้างในเนาะจ้ะเนาะ ข้างในว่าเพิ่นน่ะมีอีหยังแหน่ข้างใน นี่จ้ะ นี่ข้างในเด้อจ้ะเด้อ
Nej, det er en lykkeaks. Det er med mange år siden, jeg har set dem.
เขาเจ้าก็เข้ามาเบิ่งคือกันผู้เฒ่าเบิ่งจ้ะ งามบ่เพิ่นน่ะของตกแต่งในสวน เขาเจ้าเฮ็ดเป็นน้ำตกเฮ็ดหยังกระจอกกระแจกนี่สารพัดอย่างเลยจ้ะคุณ แม่เพิ่นก็แม่นจ้ะ หมาก็มานั่งเฝ้า เบิ่งจ้ะ อันนั้นก็กล้วยไม้ ปีที่แล้วน่ะถือถือปีนี้ก็แพงค่ะบุมันสาวสองสามงามมันเลยแพงเนาะ นี่อยากได้อันนี้จ้ะจะอยากได้อันนี้ เดี๋ยวสิบอกไอ้ทิศมาซื้อให้ นี่แหละจ้าของอยากได้ สี่ร้อยห้าสิบคน ห้าร้อยคันห้าร้อยคนก็เกือบสองพันหานะจ๊ะก็สองพันสองสองพันสามนี่แหละประมาณนี้แหละ จักว่าค่าเงินเท่าไรดอกจ้ะก็บอกว่าไปเป็นนั่น นี่นะจ๊ะข้างในนะจ๊ะเด้อ อันนี้พวกของตกแต่งกระลอกจอกแก๊กในบ้าน เอ้า พูนสิพาเขาเบิ่งข้างใน อันนี้ดอกไม้จ้ะ พวกเจ้าเห็นบ่แม่นหยังทางนี่โอ๊ย ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะใหญ่กล้องแห้งหลายเร็วหลาย อันนี้เป็นพวกเม็ดผัก สารพัดผักเด้อจ้าเด้อพวกเจ้าเห็นบ่ นี่บ่สุอย่างล่ะจ้ะ พวกเจ้าเบิ่งรูปเอาเด้อ ว่าอันใดทางบ้านเฮาบ่มีจังงั้นเขียนมาบอกจอย ใจสิได้ซื้อไปฝาก แล้วก็ทางนั้นก็ดอกไม้จ้ะ อืม นี่ จะอยากได้กล้วยไม้สันเดะเดี๋ยวนี้ อันนี้ห้าสิบโคนหนึ่งจ้ะ มันใส่ห้าสิบคนกระถางกระถางละห้าสิบคน งามอยู่ คันไปซื้ออยู่จันพุ่นกะ อยู่อันนั้นเล่มาอยู่อันฟักตา วินค่ากะ เจ็ดสิบห้าคนพุ่นละจ้ะนี่ก็ได้ อุ้ย กำลังดอกตูมกำลังบานกำลังตูมสับลาบอยู่นะ จะสิพาเขาไปเบิ่งทางบนนะจ๊ะเนาะ ทางบนก็มีสารพัดอย่าง มึง เขาเจ้าพาลูกเขาเจ้ามายางเบิ่งดอกไม้ดอกไหล นี่จ้ะเขาเจ้าก็ให้น้ำเขาเจ้าก็ใส่ไว้ในจั่งซี้เลยมันก็ค้างน้ำไว้ พุ่นน่ะ พุ่นเห็นบ่บักนัด <laughs> บักนัดน้อยจ้ะอันนี้ก็ว่านหางจระเข้นะจ้ะเนาะ เห็นไหม มีหลายอย่างอยู่จ้ะ สีสันงาม ก็บางเทื่อก็ย้ายกล้องเร็วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ จะก็ตื่นเต้นไปเรื่อย พุ่นน่ะจ้ะ งามคักเด้อนะพุ่นน่ะข้างในอุ้ย นี่ก็ต้นกล้วยจ้ะ ต้นกล้วยเนาะ ต้นละเก้าสิบเก้าคน อันนี้นั่นอันกล้วยอันนั้นบ่แม่นกล้วยกินนะจ๊ะกล้วยที่เขาเฮ็ดประดับนำโรงแรม ร้อยยี่สิบห้าคน อืม เนี่ยน้อยแนวจอยอยากได้นี่จ้านี่ นี่ วาสนานี่จ้าจอยอยากได้ ห้าร้อยห้าสิบ ไปเอาไอทิศมาซื้อให้กัน <laughs> งามอยู่จ้ะ วิ สะอ่อนใส่กระถางงามๆซะละ ผักก็งาม เขาเจ้าเปิดเพลงให้ผักฟัง อันนี้ก็เป็นต้นบักพริกเด้อจ้าเด้อพริก ต้นหนึ่งยี่สิบห้าสามต้นหกสิบเขาว่า อันนั้นก็บักต้นมะเขือเทศจ้ะ ต้นมะเขือเทศผุนข้างในมันก็ต้นบักแตงจ้ะ ส่งเหี่ยวใจบุล่ะลืมให้น้ำสิได้บุ อันนี้ก็กระถางละยี่สิบห้าจ้ะเบิ่งเนี่ย เฮ้อ งามโพดงามโพเนาะ ขั้นเขียวเห็นดอกไม้ล่ะ ปุ่น ดอกกระดาษจะแพงเด่นนี่จ้ะ หาสิบคนขายบ่ ลดแหลก บ่แจกบ่แถมแต่ว่าลด นะจ๊ะ เอาคือจังส่งเบาคอยลงคอยลงเทละจอย สงสัยหิวข้าวจ้ะบ้านได้กินข้าวอยู่ เบิ่งแน่จ้ะ แห้งย่างกันย่างไปเลยแห้งเบาคอยลงคอยลง <laughs> คิดฮอดตำบักฮุงจ้ะ <laughs> หิวข้าว สิกลับไปตำบักฮุงอยู่สิไปแวะร้านเวียดนามอยู่จ้ะ เพิ่นน่ะเห็นบ่ เสียเบิ่งกัน อย่าฝ่าพากันเบื่อเด้อเบิ่งดอกไม้น่ะ มึงจอยสิพาไปเบิ่งเข่งจ้ะ เข่งเพิ่นเอามาอันเชื่องไว้ข้างในเพิ่นน่ะเข่ง เพิ่นน่ะจะเข่ง มันต้องมันหอบเอาลำบากรุ่นนี้นะจ้ะนั่นบ่มีหูอันมีหูก็หูอยู่อันหอบก็หอบพุ่นน่ะ นี่เอามารุ่นนี้ล่ะจ้ะไปเก็บอันผักนะสิให้เบิ่ง รุ่นนี้ล่ะจ้ะ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ โอ้ยว่าแต่แม่นหาบผู้ใหญ่ได้เป็นหาบพุ่นน่ะ ห้าสิบห้า พุ่นน่ะจ้ะ บ่อึดแต่ เข่ง หลายโพดจ้ะ เปิดบ่อยาก นี่ล่ะจ้ะแนวอยากให้เบิ่ง จังหน่อยสิพาอั่น เขาเมื่อบ้านไปหากินข้าวซะก่อนจ้ะ เจ้าก็หิวข้าวแล้ว คิดฮอดตำส้มพอแห้งแล้วคิดฮอดเส้นขนมจีนพอแห้งแล้วเนาะจ้ะเนาะ พามาเบิ่งพอหอมปากหอมคอ ที่พาที่เลิกงานแล้วเลยเขามาเลยเพราะว่ามันอยู่ไกลที่ทำงานจ้ะ ขี่รถเข้ามาสิบนาทีสิบห้านาทีเนาะจ้ะเนาะ ลืมเอาอันนั้นมา เอามืออันจับโทรศัพท์จนมืออันชาจ้ะ <laughs> เบิ่งแน่จ้ะเข่งบักใหญ่หนึ่งเข่งใหญ่ก็คนอีกพุ่นน่ะ ต้องแบกสองคนกับเพื่อนกันได้นี่จ้ะ แบกผู้เดียวบ่ได้เด้นี่ หอบตายเลยงานนี่ ไปจะใส่เฮ็ดนะจ้ะไปจะเป็น อันเก็บอันผักใส่แบกตาเหลือกเลยงานนี่ <laughs> ชนเข่งใหญ่จ้ะ โอ้ย จ้าคลิปนี้ก็ฝากจอยก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าเด้อ อาจสิไร้สาระในจักหน่อยก็พามาเบิ่งดอกไม้งามเนาะจ้าเนาะมันก็บ่ได้ตื่นเต้นคือจังเขาป่าเนาะ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อจ้าเด้อ และการจอยกัน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อจ้าเด้อทุกคนที่เขียนเข้ามาเล่นน้ำจอยเขียนเข้าเขียนเขียนเข้ามาคอมเมนต์ อันละก็ขอบคุณทุกๆคนที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าเฮ็ดให้จอยมีกำลังใจหลายหลาย ขอบคุณเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ